Another of those gates.
อืม ประตูนรกอีก บานนะ คะ
Perhaps all that concentrated evil from those heroes is forcing something to the surface,
ดูเหมือนว่ามัน จะ มีพลัง ชั่วร้ายออกมาจาก ปลายทางแน่
like some kind of suppurating pustule.
ๆข้าว่าน่าจะเข้าไปข้าง ข้างในหน่อย
I hear it's a new theatrical production about the glories of the elven race.
ข้า ได้ยินมาว่า มันมีสิ่งที่ทำให้เอลฟ์ได้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ในนั้น ได้ ก็ลองไปดู กัน
Without us, there will be no music.
ต้องไปไขลานตรงนั้น
Red greens.
ไป
Those roots don't seem to like the light.
ดูเหมือน พวกล่าพวกนี้มันไม่ชอบ แสง
Oh, I know how they feel.
อ่า รู้สึกเลยว่ามันรู้สึกยังไง เยอะ
Places, everybody!
เอาทุกคน
Elves.
เราเอลอีกแล้วเห
My eyes cannot continue to watch this travesty.
รอ ตาข้าไม่ ชอบดูเรื่องแบบนี้เลยไม่ไม่ไม่
Wraiths!
วิญญาณผีเอ่ย
And Oberon Greenhairs!
แล้วก็โอโบลอนกรีนเฮส
Ah, I see we have a special guest tonight.
ดูสิ ว่าเรามีแขกพิเศษกลับมาแล้วล่ะนะ
Now,
เอาละ
welcome to
ขอต้อนรับสู่
the Terror of Evernight Forest.
มหันตภัยแห่ง เอเวอร์ไนท์
I do hope you enjoy the show.
หวังว่าคงจะชอบใจนะ
Act one, in which the elven race live peacefully deep in the Evernight Forest,
บทที่หนึ่ง เมื่อเอลฟ์มีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข
protected by the unworthy deity,
อยู่ในป่าของเอเวอร์ไนท์
the Mother Goddess.
ปกป้องโดย
Oh, brother,
พระแม่ แห่ง
how lucky we elves are to live in the bounteous green bosom of Evernight.
ป่าแห่ง นี้ โอ้เหล่ามิตรสหาย พวกเอลฟ์ก็อาศัยอยู่ใน
Aye, my friend, we are.
ป่าอย่างมีความสุข อ้า เพื่อนข้าแน่นอน
Let us pray to the Mother Goddess.
เรามาสวด อ้อนวอนกับพระแม่กัน
For although she is a cold and uncaring harlot,
เถอะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคน เลือดเย็นและก็เป็นกะหรี่ก็
undeserving of worship, she alone will listen to our woe, our sorrow, and our poetry.
ตามที การ ไม่บูชาเธอ
Cold and uncaring harlot, eh?
ว่าจะไม่ดีต่อพวกเรา
The writer of this play doesn't seem to like the Mother Goddess much,
โหด ร้ายชะมัดเลยเอ๊ะเดี๋ยวกันนะ คนเขียนบทนั่นดูเหมือนไม่จะ ไม่ใช่พระแม่
or the elves for that matter.
เลยนะ แต่ก็ช่าง มันเถอะ
Mm, I think I'm a fan already.
ข้าว่าข้าเป็นแฟนผลงานมันแล้วนะ
Act two, in which the dwarves attack Evernight,
บทที่สอง เราคนแคระโจมตีเอ
crushing the elves into the ground of their precious forest.
เวอร์ไนท์ จู่โจม พวกเอลฟ์ในป่าศักดิ์สิทธิ์
Now that's entertainment!
อ้าวนี่แหละของจริง
Act three, in which the terror comes to Evernight Forest.
บทที่สาม เมื่อ ความชั่วร้ายครอบงำป่าเอเวอร์ไนท์
Oh, where is it?
อยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยว ความชั่วร้ายอยู่ตรงไหน
Where, where's the terror? I
ข้าอยากได้ความชั่วร้า
want the terror!
ย
Oh, what do you mean it's broken?
หมายความว่ายังไงว่ามันพังอ่ะ โอ เค
Okay, back to Act one again, everyone.
งั้นก็เล่ากลับไปบทที่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง
It's not like you lot don't need to practice.
ทุก คน ดูเหมือนทุกคนจะไม่ชอบการฝึกแบบนี้กันเลยใช่ไหม
Oh, shame!
โอ้ยแย่จังเลยอุตส่าห์ดีแล้วแท้ๆ
Just as it was getting good.
เชียว
Perhaps you should locate this terror of Evernight, sire.
บางทีเนี่ย ท่านน่าจะสร้างมหันตภัย
Help end things with a bang.
ของป่าเอเวอร์ ไนท์ได้ ด้วยการตุ่มตามมันซะ อืม แอคกรี แต่ก่อนอื่นเลย
Act one, in which the elven race live peacefully, deep in the Evernight Forest, protected by their unworthy deity, the Mother Goddess.
เหมือนเดิมเป๊ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปดูกันว่าต้องทำอะไรบ้าง
Aye, my friend, we are. Let us pray to the Mother Goddess.
อ้าวเพื่อน
For although she is a cold and uncaring harlot,
โอเคบทเดิม ไป
undeserving of worship, she alone will listen to.
เดี๋ยว ข้าขอไปดูตรงโน้นก่อนว่ามันมีอะไรให้จับบ้าง อืม โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้ว
There's the Abyss Stone, sire.
ไอ้นั่นมันหินนรกเนี่ยท่าน
Oberon's roots are covering it.
ดูเหมือนรากของโอโบรันเนี่ยจะบังมันไว้อยู่
Ah, there's a lighting cue.
อ๋อ มีแสงมาโอเคเอ็กหนึ่งอีกรอบ
Right, Act one again.
It's Rolly!
นั่นโล ลี่นี่
That must be the <laughs>
นี่น่าจะเป็นความหายนะแน่ๆ
terror! Oh, better find a way to reach it, my lord.
ต้องหา ทางเข้าไปใกล้ๆมันให้ได้นะครับนายท่าน โอ้ มีตัวโล่ด้วยกำจัดก่อนเลย ที่แคบแบบนี้อันตราย แต่ปัญหาคือเราจะเอาโลลี่มาถล่มยังไง หาทางลงให้ได้ก่อน โอเค อุ้ย โอ้
Browns!
ไป ดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูซิ ไปไปไป ด้วยความรำคาญ ขอบใจ ไปเลย ถอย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 แบบนี้ไม่สวยไม่สวยถอยถอยถอย เราจัดการตรงนี้ก่อน โอเคไปเลยน้ำตาล เคลียร์จ็อบ เคลียร์จ็อบให้หมดอืม เออ ตรงนี้น่าจะเคลียร์ได้ไป เออ
This must be where those wraiths playing the dwarves get ready, sire.
นี่น่าจะ เป็นสิ่งที่เจ้าพวก หวานชอบเล่นเป็นคนคนแคระแน่ๆเลย
Ah, splendid work.
เออดูเจ๋งดีนะ
Very moving. You couldn't get me an autograph, could you?
ท่านช่วย เก็บรูปถ่ายให้หน่อยได้ไหม ไม่ต้องถ่ายหรอกเบิร์นเบิร์นเบิร์น เดี๋ยวกลับมากัน We have a job to do. เอาละเดี๋ยวอะไรบ้าง ขึ้นไม่ได้อะดิ
Greens. Reds.
พังไปซะแล้ว
Brown. Greens. Browns.
ท็อป
Act two, in which the dwarves attack Evernight,
แอค ทูพวกคนแค่จูโจเอเวอร์ ไนอีกรอบ
crushing the elves into the ground of their precious forest.
โอเคสว่างโล่งแล้ว รีบไปก่อนที่มันจะเข้า เอฟ ซี กันเถอะ อ๋อย้อนกลับมาเวทีกลาง
Ta-da, still broken. Back to Act One. Act Two, in which the dwarves attack Evernight Forest. Dwarves!
I think that's your cue, Master.
ตาคิวท่านแล้วนะหมายท่าน โอเค อยากได้ dwarf ใช่ไหม นี่ dwarf dwarf ที่ตัวเตี้ยกว่าเดิม
Act Two, in which the dwarves... Remember, dwarves, I want to feel hate.
มาแล้ว จงนึก จงดูซะ
I want to feel anger.
นี่แหละ พวกคนแคระที่พวกเราได้รังเกียจเอ
I want to smell the beer on your beards.
อ เพื่อรู้สึกความโกรธข้าอยากให้มันได้กินถึงเบียร์ ไม่ต้องถึงเบียร์หรอก เอาพลังจอมมารไปกินก่อน
Lights down.
ปิดไฟ เตรียม
Prepare for Act One, you useless creatures.
พร้อมเอ็ก วันสำหรับไอ้พวกไม่มีประโยชน์
Without the terror, the play can't progress to the third act.
อืม ไม่มีความอันตราย การแสดงก็จะไม่มีทางเข้า สู่บทที่สาม
I hear it has a great ending, sire.
ได้ มันต้องมีวิธีการหน่อยนะนะ
Truly epic. There must be a way further backstage.
มันต้องมีวิธีการสักนิด อย่าง
Ah, well, if in doubt, push, smash, or kill until you get some answers, Master.
น่าจะทำลายหรืออะไร สักอย่าง ที่น่าจะให้คำตอบได้นะนายท่าน
Act One, in which the elven race lived peacefully deep in the Evernight Forest,
อืม
protected by their unworthy deity, the Mother Goddess.
อ๋อ
Terror still broken, back to Act One.
พังให้ หมด เย้
Terror still broken, back to Act One.
โอเค
Brown.
โอ้โหไอ้ดีเตรียมพร้อม แกเตรียมพร้อมด้วยการทรมานเอลเนี่ยนะอืม ไม่มีไฟติดนะ โอเค
No autographs, please. I must have my rest.
อย่าถ่ายรูปเลยข้าต้องการพัก ใช่แต่พวกแกได้พักเนี่ย ยาว เลย
I can't perform under these conditions.
ข้าไม่อยากแสดงในสภาพแบบนี้เลย อย่างนั้น อ๋อแค่นี้ค่ะอย่าง แล้วก็ตรงนั้นน่าจะระเบิด ถอย ไป บูม
You must be right behind the stage, sire.
ดูเหมือนท่านจะอยู่หลัง เวทีแล้วนะท่าน
It's where all the lovely, wonderful magic of the theatre happens.
โอ้
Red, I know that voice, that condescending tone.
ข้าได้ยินเสียงนั่น โทนแบบนั้นมัน
Don't worry, it'll come to me, sire.
ไม่ต้อง ห่วงเดี๋ยวข้าก็นึกออกเองอะท่าน
Red, green, brown.
แข่งอยู่ ตอนนั้นมีระเบิดหรือเปล่า ไม่มีเนาะ ขึ้นไปเลย จากสดิที น่า เดี๋ยวจะกลับมาช่วย
Ta-da! Still broken. Back to Act One.
ดันมา โอเคสุดละ มาดิ
Act One, in which the elven race lived peacefully deep in the Evernight Forest, protected by their unworthy deity, the Mother Goddess.
เออ ไม่ได้ มันมีไฟให้เก็บใส่ ป้าตู่
Ah, you found the Terror, sire.
อ่าท่านเจ้าหายนะแล้ว
I think this could be your starring role, if you can find a way to fix that thing.
รู้ อะไรไหม ข้าคิดว่านี่ อาจจะเริ่ม เป็นบทที่ดีได้ แน่ๆ เพื่อที่จะแก้เรื่องขึ้นทั้งหมด ขอดูก่อนว่าหลังฉากมีอะไร ตีผี
Brown.
จัดไป หนึ่ง สอง สาม ให้หมด และดูกับ โดยการเอ็กซิส อ๋อ นั่นต้องได้สีเงินเอาละ
Brown.
ไป
Act one, in which the elven race lived peacefully, deep in the Evernight forest, protected by their unworthy deity, the Mother Goddess. Attack Evernight, crushing the elves into the ground of their precious forest.
เกือบไปแล้วเมื่อกี้อะไรวะไม้อะไรวะอืมใจจริงด้วยโอ้พูดถึงไม้ที่สองยมทูตยักษ์ก็โผล่มาเลย
Greens.
ปะ
Browns.
ปะเออไม่ทันไอ้นี่น่าจะไม้ที่สองโอเค
You choose all.
วาดหมด
That's mine. For you.
ฟ้าไม้ไปซะ
For me.
เอาไม้กลับไปรู้นะว่าได้ใส่ที่ไหน
Browns.
แล้วก็สีน้ำตาลเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตี Surprise Attack
Your audience are waiting, Dark Master.
คนดูกำลังรออยู่นะนายท่าน
Yes, Master.
For although she is a cold and uncaring harlot, undeserving of worship, she alone will listen to our woe, our sorrow, and our poetry.
เอาก่อนจะเริ่มเอ็กซ์
Act two, in which the dwarves attack Evernight, crushing the elves into the ground of their precious forest.
You can now create the Mace of Doom, sire.
ตอนนี้ท่านสามารถ สร้างกระบอกแห่งหายนะได้แล้ว
I haven't seen an
ข้าไม่เคยเห็น หายนะเกิดขึ้นเลยนะ
Doom for years. Each power strike from this will send your enemies flying through the air.
เพราะมันจะ ทำให้ศัตรูบินขึ้นฟ้าไปลา ไป
Act three, in which the terror comes to Evernight Forest.
Act สามเมื่อความชั่วร้ายเข้ามาสู่ป่าเอเวอร์ไนท์ Act สี่กำลังมา คุมลำบากจังโว้ยมานี่
My set!
เออ
Oh, meddling creature!
โอ้เซตของข้าเจ้าปีศาจชั่วร้าย วิ่งไปโอ้ยลำบากชะมัด ไป โอ้ยลำบาก ชีวิต โอเคขยับได้ละ เออเออเออ โอ้ยรำคาญฟันมันเลย
That's it.
นั่นแหละ
Now get the terror terrifying things.
นั่นคือความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้นในป่าแห่งนี้
I want pain. I want suffering. I want to see pointy ears flying.
มันคือความเจ็บปวดความทรมานเพื่อทำเพื่อต้องมาเห็นเอลฟ์ด้วยกันต้องหูบิน
Ah, the smell of dead actors, the screams of the crowd.
อ่า กลิ่นของนักแสดงที่กำลัง จะตายการกรีด ร้องแบบนั้น
Takes me back to my community theater days.
ทำให้รู้สึกว่า ชุมชนมันน่าอยู่ซะจริง
Crush them!
ฆ่ามัน
Crush those mother goddess worshippers!
ข้าหมายถึงจัดการกับพระแม่ธรณีซาเจ้าผู้ ชมจอ เออ
Burn him!
เผามันเผามันเผาผู้กล้าซะ
He's certainly keen to see Oberon suffer.
ดูเหมือนว่า อยากจะให้โอเบอร์ ลันทรมานเหลือ
We can't fault his dedication to the craft.
เกิน ข้าไม่ให้มันที่ทรมานง่ายๆแบบนั้นหรอก เผาหล่อน
Make them suffer! Make them suffer!
ทำไมทรมานทรมานกว่านี้อีก ต้องเผาไปเรื่อยๆสินะ
Give me fire! Give me roaring flames!
ทำให้ทรมานไปอีกทรมานไปอีก เบิร์นเบิร์นเบิร์น
Make them suffer! Make them suffer!
ทำให้มันทรมานจงทรมานไปอีก ไม่หน่อยนะ overlord ครับ
Give me fire! Give me roaring flames!
จงเกิดไฟให้มันได้รู้จักความเจ็บปวดของไฟ
Make them suffer!
จง ทรมาน
Make them suffer!
จงทรมานเข้าไปอีก ถอย ตื่
Make them suffer!
ลากไว้ จงทรมานจงทรมานเข้าไปอีก
Make them suffer!
อ้า
Give me fire! Give me roaring flames!
จงป้องความไฟ จงป้องความไฟแห่งการคำรามคำรามเออได้
Make them suffer!
จงทรมานเข้าไปจงทรมานเข้าไป
Make them suffer!
โอเคเอาที่สนุก ถอย ถอยเข้าไป อดทนอีกหน่อยนะ
Coming back, Winston!
เออ หมดแก๊สพอดี โอเค ลาก่อย overlord You won't be miss ลาลา ดูสิ ต่อไปก็เป็น
Greens.
ไปขึ้นไป
Yes, master.
เอาเตรียม
Brown.
No! This is my play and my abyss!
ไม่ นี่เป็นการแสดงของข้าและนรกของข้า
They're after the stone, my lord.
พวกมันตามหินมาท่าน โอเคตืบเอวได้
Browns, you choose all.
ที่เหลือข้าจัดการเอง ด่านนี้ข้าจัดการเอง กันหินให้ดีๆละ อะติดปลาเดียงซะแล้ว อ่ะเลือกตืบคนนั้นแอร์ข้าถนัดนัก อืม อืม เออ เยอะจริงเอลฟ์เนี่ย
No! Without my actors, how can I have my play?
ไม่ ถ้าไม่มีนักแสดงแล้วข้าจะแสดงยังไง
Play? How will I be remembered?
Greens.
I must be remembered.
ใจข้าต้องจำอะไรอีก ข้าเดี๋ยวก่อนข้าต้องจำได้สิ
Browns.
ลาโกยี
So, you enjoyed the show, salt creature.
อ่า ถ้าทางจะ ยินดีกับ การแสดงนี้สินะเจ้าพวก
I see you have an appreciation for the finer points of punishment.
ตัวเล็กๆฉันข้า
Your actions amuse me.
จะได้แต้มการแสดง แน่ๆเลย
I have plenty more abysses.
การแสดงของ เจ้าทำให้ข้าถูกใจมาก
Why don't you entertain me by trying to conquer those?
ทำไมไม่ ยอมให้ ข้าได้รับความสุขจากการพวกแกได้ล่ะ
<laughs> You and your little vermin army.
ทั้งแกและก็กองทัพแมงสาบของ
<laughs>
You are master of the elven abyss, sire.
แกนะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเจ้าแห่ง นรกแน่นั่น
However, if what he said is true, we have work to do.
นี่ก็ตามแต่ ถ้าเกิดเขาพูดอย่างนั้นจริงเราก็มีงานที่ต้องทำอยู่นะท่าน